ทีนี้ก็ เมื่อวานนี้ หรือเมื่อเช้านี้สินะได้พูดเรื่อง เกี่ยวกับเนื้อหาในการทำวัดสวดมนต์ว่าเรามี บท ระลึกถึงคุณพระรัตนตรัย แล้วก็พิจารณาคำสอนของพระพุทธเจ้า แล้วก็แผ่เมตตาอุทิศกุศลสามอย่าง ทีนี้ก็เรื่องระลึกถึงคุณพระพุทธเจ้าเนี่ย พระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์สามอย่างเลยมีคุณพระรัตนตรัย แล้วก็เลยมาพูดถึงคุณพระพุทธเจ้าที่เราระลึกกันเป็นยังไง ก็เริ่มตั้งแต่ว่าพระพุทธเจ้านี่คำว่าพุทธะนี่ แปลว่าอะไรใครเคยได้ยินไหม พุทธะ เรียกเต็มว่าพระพุทธเจ้าเป็นภาษาไทยแต่ตัวบาลีก็พุทธะ แปลว่าอะไรครับ อ้าวบอกให้ พุทธะนี่แปลได้สามอย่างคือที่จริงก็อย่างเดียวกันนั่นแหละแปลไปแง่ต่างๆเน้นเต็มไปให้ใคร เอานั่งลงนั่งลงคุกเข่าคุกเข่าคุกเข่าให้สวยๆ พระ คือที่เรา พูดแบบภาษาบาลีเป็นพุทโธ แปลว่าหนึ่งแปลว่ารู้ สองแปลว่าตื่น สามแปลว่าเบิกบาน รู้ตื่นเบิกบาน รู้ก็หมายความรู้ความจริง รู้ความจริงรู้เข้าใจ ธรรมชาติกฎของธรรมชาติความเป็นเหตุปัจจัยของสิ่งทั้งหลาย รู้ว่าสิ่งทั้งหลายเนี่ยเป็นไปตามเหตุปัจจัยหรือกฎแห่งเหตุและผล สิ่งทั้งหลายที่มันเป็นไปเนี่ยมันต้องมีเหตุ แล้วจากเหตุก็ก่อให้เกิดผล ก็มองไปได้ทุกอย่างแหละลองดูเถอะมันก็เป็นเรื่องของเหตุและผลรู้ความจริงของธรรมชาติ รู้ว่าอะไรเป็นอะไร ทีนี้รู้แล้วก็สองก็พอตื่น เมื่อรู้เข้าใจความจริงแล้วก็ทำให้ตื่นด้วย รู้นี่แสดงถึงมีปัญญารู้ความจริงก็ทำให้ตื่นตื่นจากอะไร ตื่นปกติก็คือคนก็ตื่นจากหลับ แต่หลับในที่นี้หมายถึงหลับทางจิตใจ ไม่ใช่หลับทางร่างกาย หลับทางจิตใจคือหมายความคนเนี่ย หลับไหล คนจำนวนมากเนี่ยหลับไหลคือว่าไม่เอาเรื่องเอาราวอะไรที่ควรทำก็ไม่ทำ มัวแต่ เฉื่อยชาปล่อยเวลาให้ผ่านไป ไม่รู้ว่าอะไรมันเกิดขึ้น ไม่รู้เท่าทันเหตุการณ์ คนอย่างนี้มีเยอะก็เรียกว่าหลับไหล เพราะนั้นก็ปล่อยให้ชีวิตล่วงไปล่วงไปวันเวลาผ่านไปไม่ได้ประโยชน์ นี่คนที่รู้เท่าทันความจริงไม่ใช่ว่ารู้ว่าชีวิตของเรานี่เวลามันเปลี่ยน เวลาผ่านไปชีวิตเราเปลี่ยนแปลงไป ตลอดเวลานี่เขารู้เท่าทันอย่างนี้เขาจะไม่หลับไหลเขาจะตื่นตัวขึ้นมาแล้วเร่งทำสิ่งที่ควรทำ ไม่ปล่อยเวลาให้ผ่านไปโดยเปล่าประโยชน์ อย่างนี้เรียกว่าตื่นคือตื่นตัวนั่นเองไม่หลับไหล มีความหมายว่าตื่นในแง่ว่าไม่หลับไหลตื่นอีกอย่างหมายความไม่หลงไหล คนบางคนก็ไม่หลับไหล แต่ไปชอบอะไรบางอย่างไปเพลินอยู่กับนั้นแหละสิ่งนั้นโดยไม่รู้ความจริงว่ามันมีคุณมีโทษอย่างไรแล้วหลงติดอยู่กับนั้นน่ะ อย่างคนที่ติดยาเสพติดก็หลงยาเสพติดนะ ชื่นใจมีความสุขกับสิ่งนั้น เสร็จแล้วก็เป็นโทษก็ไม่รู้นี่ไม่รู้ความจริง คนที่รู้ความจริงแล้ว สิ่งนี้เป็นโทษไม่ได้เป็นประโยชน์ก็ไม่หลงไหลสิ่งนั้น พอไม่หลงไหลก็เป็นความตื่นอีกชนิดหนึ่ง เพราะมีความรู้มีปัญญาก็ทำให้ดำเนินชีวิตถูกต้อง เพราะนั้นจึงมีความหมายจากรู้ก็มาตื่นตื่นคือว่าไม่หลับไหลและไม่หลงไหล พระพุทธเจ้าก็เป็นผู้ตื่นแล้ว คนสมัยนั้นก็หลับไหลเป็นคนจำนวนมากก็มัว ปล่อยเวลาให้ผ่านไปไม่ทำอะไรที่เป็นประโยชน์ บางพวกก็หลงในสิ่งต่างๆดำเนินชีวิตผิดพลาดพระพุทธเจ้าได้รู้แล้วก็ตื่นมาแล้วไม่หลงไหลไม่หลับไหล ข้อสามก็แปลว่าเบิกบานก็เบิกบานก็เมื่อมีปัญญารู้เข้าใจความจริงแล้ว ไม่มัวหลงติดในเพลิดเพลินสิ่งต่างๆไม่เป็นทาสของสิ่งต่างๆแล้วใจเราก็สบายก็เบิกบานใจ เพราะนั้นก็มีความหมายอย่างว่าเบิกบานความเบิกบานนี่เป็นสำคัญที่ทำให้เกิดความสุขที่แท้จริง ความสุขบางชนิดนี่เกิดจากความหลงไปติดไปในสิ่งเหล่านั้นเนี่ยจิตใจขุ่นมัวเศร้าหมองไม่สบาย นึกว่าเป็นสุขแต่ว่าจิตใจ เศร้าหมองขุ่นมัว ไม่ได้มีความเบิกบาน เพราะนั้นมีความสุขที่แท้จริงต้องเป็นจิตใจที่เบิกบานปลอดโปร่งผ่องใสสดชื่น นี้เราก็เป็นชาวพุทธ หลงไหลสามเบิกบานชีวิตเราก็จะมีความเจริญก้าวหน้าและมีความสุข เพราะฉะนั้นทำใจให้ร่าเริงเบิกบานไม่เศร้าหมองไม่ขุ่นมัวไม่เร่าร้อน นี่เป็นลักษณะที่ทำตามพระพุทธเจ้า ชาวพุทธก็คนที่รู้ตื่นและเบิกบาน อ้าวและนี่เป็นเรื่องของพระพุทธเจ้า ทีนี้จะแถมไปอีกหน่อยหนึ่งวันนี้จะเอาแค่พระพุทธเจ้าพอละ พระพุทธเจ้านี่เมื่อกี้แปลความหมายของคำว่าพุทธะ ทีนี้เอาว่าองค์พระพุทธเจ้าเนี่ยมีคุณความดีเนี่ย มีคุณสมบัติ มากมายหลายอย่าง เขามีความสามารถฝึกตัวเองมาดีแล้วพัฒนาตนเองเต็มที่แต่ทีนี้โดยย่อแล้ว รวมแล้วเนี่ยมี3อย่างพอ เราพูดง่ายๆพระพุทธเจ้ามีพระคุณ3อย่างคือหนึ่ง มีปัญญานี่ตรงกับที่ความหมายแรกเลยที่พุทธะตึรู้เนี่ย มีปัญญาเราเรียกเต็มว่าพระปัญญาคุณ คือมีปัญญา มีปัญญารู้เข้าใจความจริง ทีนี้สอง มี ความบริสุทธิ์ ความบริสุทธิ์ก็ ท่านเรียกเป็นศัพท์เรียกว่าวิสุทธิคุณหนึ่งปัญญาคุณสองวิสุทธิคุณ ก็คือความบริสุทธิ์ พระพุทธเจ้านอกจากมีปัญญารู้ความจริงแล้วก็ทำใจให้บริสุทธิ์ด้วยปัญญารู้ความจริงนั้นทำใจให้บริสุทธิ์จาก กิเลสจากความชั่วร้ายอะไรต่างๆไม่ให้มี ปัญญาของคนที่ปัญญารู้จริงเนี่ยมันทำให้ใจพ้นจากกิเลส จากความโลภความโกรธความหลงอะไรต่างๆด้วย ทำให้จิตใจบริสุทธิ์แล้วทำความดีได้บริสุทธิ์ใจ ก็ เป็นอันว่า มีความบริสุทธิ์ เพราะฉะนั้นบริสุทธิ์นี้ก็บริสุทธิ์จากกิเลสคือความชั่วต่างๆแล้วก็บริสุทธิ์พ้นจากความทุกข์ด้วยพระพุทธเจ้านี่ไม่มีความทุกข์สบายเพราะใจสบายรู้เข้าใจความจริงปลอดโปร่งเบิกบาน ก็บริสุทธิ์แล้วก็สาม นอกจากบริสุทธิ์ด้วยตัวเองตัวเองบริสุทธิ์แล้วมีปัญญาดีแล้วก็เอาปัญญานี่ไปใช้ทำประโยชน์แก่ผู้อื่น คือมีความกรุณาคิดช่วยเหลือผู้อื่น เห็นคนอื่นมีความทุกข์ก็คนที่ ได้รู้ความจริงอย่างพระพุทธเจ้ามีความสุขแล้วนี้ย่อมเห็นคนอื่นว่าเป็นทุกข์ยังไง พอเห็นเขามีความทุกข์แล้วใจอยากช่วยเหลือ อยากเข้าไปแก้ปัญหาให้เขา อยากจะไปปลดเปลื้องความทุกข์ให้ อันนี้เรียกว่าเกิดความกรุณาแล้วก็เลยออกสั่งสอน ไม่เห็นแก่ความสุขส่วนตัว แล้วก็ไม่กลัวเหนื่อยยาก พระพุทธเจ้านี่จะเห็นว่าประวัติพระพุทธเจ้านี่พอตรัสรู้แล้ว พระองค์ทำหน้าที่ของพระองค์เสร็จหนึ่งปัญญาก็ได้ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าก็เป็นผู้บริสุทธิ์แล้วหมดกิเลสหมดความทุกข์ไม่มีความชั่ว ก็ออก ทำงานตลอดชีวิตเลย45 ปีนี้พระพุทธเจ้าไม่หยุดเลย ออกเดินทางไปมองเห็นคนไหนว่าควรจะไปพูดชี้แจงให้รู้ความจริงให้เข้าใจให้แก้ปัญหาได้เขามีปัญหามีความทุกข์ก็ไปช่วยเขาแก้ทุกข์ให้ เดินทางไปอย่างนี้ตลอด ไม่เห็นแก่ความทุกข์ยากเดือดร้อนโดยมากพระพุทธเจ้าเดิน ไม่ค่อยได้ขึ้นรถไม่ค่อยได้ ขึ้นสมัยก่อนก็เกวียน ไม่ค่อยได้ใช้พระพุทธเจ้าเดินเป็นส่วนใหญ่ เจอประชาชนทั่วไปหมดไปพบประชาชนจะได้พูดจากับเขา จะได้แนะนำต่างๆในเรื่องการดำเนินชีวิตหรือเขามีปัญหาอะไรก็ได้ให้คำปรึกษา อันนี้ก็เป็นกรุณาคุณ ตกลงว่าพระพุทธเจ้าเนี่ยมีพระคุณสำคัญก็สามอย่าง คือปัญญาคุณ วิสุทธิคุณกรุณาคุณ แต่เรามักจะเติมพระเข้าไปด้วยความเคารพ หนึ่งพระปัญญาคุณสองพระวิสุทธิคุณสามพระกรุณาคุณ พระกรุณานี่กรุณามากเราก็เติมมหาเข้าไปอีก เนี่ยกรุณามากก็เป็นมหากรุณา เราก็เลยเติมเป็นพระมหากรุณาคุณ บางทีเติมที่เข้าไปอีกที่นั่นแปลว่ายิ่งคุณอันยิ่งเป็นพระมหากรุณาธิคุณเลย ที่จริงไอ้ตัวเติมนั่นก็เป็นตัวที่เน้นเข้าไปเท่านั้นเองตัวจริงมันก็คือกรุณาคุณ เป็นพระมหากรุณาคุณพระมหากรุณาธิคุณก็คือพระกรุณาคุณที่ยิ่งใหญ่นั่นเอง ถ้าตกลงว่าพระพุทธเจ้ามีพระคุณสามเราก็จำกันไว้ นี่ก็ เป็นหลัก ก็เป็นหลักสำหรับพุทธศาสนิกชนที่เรานับถือพระพุทธเจ้าเราก็ควรรู้จักพระพุทธเจ้า ให้พอสมควร แล้วเราก็รู้ว่าพระพุทธเจ้ามีพระคุณสามที่ระลึกถึงคุณพระพุทธเจ้าก็ระลึกในสามอย่างนี้ ตอนนี้ก็คิดว่าพอสมควรละเอาแต่เรื่องพระพุทธเจ้าก่อน ก็ลองว่าตามบอกว่า พระพุทธเจ้า ว่าดังๆพร้อมกันพระพุทธเจ้า
พระพุทธเจ้า
มีพระคุณ
มีพระคุณ
โดยย่อ
โดยย่อ
สามประการ
สามประการ
คือหนึ่ง
คือหนึ่ง
พระปัญญาคุณ
พระปัญญาคุณ
มีพระคุณคือพระปัญญา
มีพระคุณคือพระปัญญา
สอง
สอง
พระวิสุทธิคุณ
พระวิสุทธิคุณ
มีพระคุณคือความบริสุทธิ์
มีพระคุณคือความบริสุทธิ์
สามพระกรุณาคุณ
สามพระกรุณาคุณ
หรือพระมหากรุณาธิคุณ
หรือพระมหากรุณาธิคุณ
คือ
คือ
มี คุณได้แก่ความกรุณา
มีคุณได้แก่ความกรุณา
ที่จะช่วยเหลือ
ที่จะช่วยเหลือ
สัตว์ทั้งหลายให้พ้นจากความทุกข์
สัตว์ทั้งหลายให้พ้นจากความทุกข์
มีความสุขความเจริญยิ่งขึ้นไป
มีความสุขความเจริญยิ่งขึ้นไป
เอาละสามอย่างเดี๋ยวว่าไปก็จะยืดยาวกันใหญ่ เนี่ย นี่แหละก็ ค่อยๆ เรียนรู้เพราะว่าเรานับถือพุทธศาสนาแล้วเราก็ควรจะรู้จัก สิ่งที่เราเคารพให้ถูกต้อง นี่ก็ ในรายละเอียดเป็นยังไงก็ไปเรียนในวิชาพุทธประวัติแล้วก็วิชาธรรมะก็เรียน กระจายกันไป อ้าวเลยเดี๋ยวถือโอกาสถามนิดหนึ่ง เวลาเราบวชนี่ ตามปกติเราจะทำอะไรก็ตามเราย่อมมีวัตถุประสงค์ เราต้องมีความต้องการหรือตั้งเป้าหมาย ทีนี้ ก็อยากจะถามเณรแต่ละองค์ ว่า ในใจคิดไว้ในบวชเนี่ย มีความประสงค์อะไรอยากจะได้อะไรคิดถึงว่าจะได้รับผลดีอะไร ลองนึกถึงใจตัวเองสิจะตอบได้ไหมถ้าถามอย่างนี้ คิดว่า จะตั้งว่าตัวเองมีวัตถุประสงค์อะไรอย่างนี้ก็ได้อย่างหนึ่ง หรือคิดพิจารณาว่าเอ๊ะเราบวชนี่เราจะได้ผลดีอะไรบ้าง อ้าวเณรวุฒิลองตอบดู
ฝึกสมาธิเพื่อใช้ในการเรียน
อ๋อ จะได้ทำให้การเรียนได้ผลดีขึ้น อ๋อนี่เณรวุฒินี่มุ่งไปที่สมาธิ การบวชนี่มุ่งประโยชน์ที่สมาธิ ถ้าอย่างนั้นก็ลองนับดูนะถึงแม้ว่าไม่มาทำวัดอย่างนี้ เวลามีเวลาว่างๆก็ลองนั่งดู แล้วก็ฝึกด้วยวิธีนับนั่นอีกที ทีนี้เณรอนุรักษ์ล่ะ
ผมอยากจะมาหาความรู้เกี่ยวกับเรื่อง พุทธศาสนาบ้างครับ ผมตั้งใจไว้หลายปีแล้วครับ
อ๋อ
ยังไม่ได้บวชเพิ่งจะได้มาบวชนี้
หมายความว่าหาความรู้พุทธศาสนาแบบกว้างๆหลายๆอย่าง ทีนี้เณรต้น
คือว่าอยากรู้ว่า เณรหรือพระภิกษุสงฆ์เขาเรียนอะไรกันบ้างนะ
อ๋อ
ก็เลยบวชมาแล้วอยากจะฝึกตน อยากรู้ว่าพระพุทธเจ้านี่ท่านปฏิบัติยังไงถึงได้นิพพาน
อ๋อ อันนี้ก็เป็นความมุ่งหมายที่กว้างๆเกี่ยวกับเรื่องของชีวิต การพัฒนาตน โดยวิธีการที่พระพุทธเจ้าสั่งสอนไว้ ทีนี้เณรเต็มแล้วครับ
เต็ม อยากรู้ เต็มเวลาจะมีปัญหา พวกเรื่องธรรมอะไรพวกนี้ เต็มต้องรอให้คุณแม่พามาหาท่านเจ้าคุณนะ แล้วทีนี้จะมาบวชเต็มก็ได้เห็นใกล้ชิดท่านเจ้าคุณท่านก็มีจุดมุ่งหมาย มีปัญหาอะไรจะได้ถามท่านเลย
อ๋อเหรอ
จะได้ไม่ได้รอยืดยาว
แค่อะไรนะครับ
จะได้ไม่ต้องยืดยาว
อ๋อไม่ต้องยืดยาวไม่ต้องรอ ใช่ไหมครับ หมายความว่าเณรเต็มนี่ชอบมีปัญหาบ่อย ทีนี้มีคำถามนั่นเองอ่ะมีคำถามถ้ามีปัญหาที่จะเข้าใจผิด มีคำถาม มีคำถามก็แสดงว่ามีความใฝ่รู้ ใฝ่รู้นี่เป็นสิ่งที่ดี มีถามแล้วก็จะได้คำตอบ มาอยู่ใกล้ๆก็จะได้มีโอกาสถามตอบกันง่ายเพราะฉะนั้นเณรเต็มก็ต้องถามบ่อยๆทีนี้เณรเต็มมีอะไรถามก็ถามนะครับ ไม่ต้องเกรงใจ